สวัสดีครับ กลับมาพบกับปรสิตวันละตัวอีกแล้ว วันนี้มาวาดภาพ Cryptosporidium parvum ครับ เป็นสปอโรซัวหรือว่าโปรโตซัวชนิดหนึ่งที่ไม่มีอวัยวะในการเคลื่อนที่นะครับ ระยะนี้ระยะติดต่อคือโอโอซิสข้างในจะมีสปอโรซอยต์อยู่นะครับ ลักษณะรูปร่างของมันก็จะเป็นวงกลมๆเลย ดังนั้นเราจะวาดวงกลมเข้าไปเลยครับ แบบนี้โดยที่สีที่เราใช้คือสีออกชมพูแดงม่วงนะครับ เพราะว่าต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็นสี acid fast ของการย้อมสี Cryptosporidium parvum นั่นเอง อ่าเมื่อวาดรูปกลมๆครบจนครบทั้งภาพแล้วนะครับ เราก็จะมาลงสี สีที่ลงก็เติมได้เลยครับ ทั้งเข้มทั้งจางเนาะ ตามความสวยงามที่เราชอบเลยครับว่าเป็นแบบไหน ทั้งนี้นะครับในส่วนของการย้อมสี acid fast จริงๆของ Cryptosporidium เนี่ยส่วนใหญ่จะติดสีเข้ม แล้วข้างในก็จะมีสปอโรซอยต์อยู่ด้วย ดังนั้นหลังจากที่เราลงสีของโอโอซิสแล้วเราก็จะลงสีของสปอโรซอยต์เข้าไปด้วยนี่เอง ข้างในของโอโอซิสก็จะมีสี่สปอโรซอยต์ด้วยกันนะครับ เราก็เลยวาดเป็นแท่งกลมๆลีๆแบบนี้นะครับ ข้างในของโอโอซิส การย้อมสีที่ดีเทคนิคที่ดีนะครับ ก็จะทำให้เห็นส่วนของสปอโรซอยต์ได้นะครับ แล้วรวมถึงการเรียงตัวของตัวโอโอซิสที่มีสปอโรซอยต์เองนะครับ ก็จะทำให้เห็นว่ามันมีความสวยงามเกิดขึ้น อันนี้เป็นโอโอซิสของ Cryptosporidium parvum ครับ